สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใครๆก็เข้าครัวกับผมเชฟปูแสนซนคนเก่งอีกเช่นเคย วันนี้ครับมีเมนูมาฝากคุณน้องๆหนูๆหรือเด็กๆตัวเล็กๆผู้ใหญ่ก็ทานได้นะฮะ เมนูนี้ทำง่ายๆมีชื่อว่าไข่ระเบิด เห็นไหมดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมฟังดูแล้วเนี่ยเราได้ทำกันพร้อมกันครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนครับ ไปเลย เชิญเร็ว สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของเมนูไข่ระเบิดเริ่มต้นที่ไข่นี่ไข่ไก่คุณผู้ชมจะใช้ไข่เป็ดไข่นกกระทาอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ที่หาได้ต่อมาคือเบคอนเบคอนนี่เลือกแบบลมควันนะครับจะได้มีกลิ่นหอมน่ารับประทานต่อมาอันนี้ผมเรียกว่าผักสามสีจริงๆแล้วเนี่ยมันคือแครอทหั่นเต๋า ถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวโพดนะครับนี่หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีแบบทำมาสำเร็จรูป มาแบบนี้เลยไม่ต้องมานั่งหั่นเองที่บ้าน ต่อมาคือ ต้นหอมซอย น้ำมันหอย ซอสมะเขือเทศ แป้งอเนกประสงค์นะครับสำหรับชุบทอด ซอสพริก เหล้าจีน น้ำตาลทราย แน่นอนที่สุดครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี เอาละครับเริ่มต้น การทำไข่ระเบิดที่แสนง่าย เอาไข่ไก่นะฮะต้มสุกแล้ว ใส่ลงไปเราข้ามขั้นตอนการต้มไข่เลยเพราะว่า คุณผู้ชมที่ดูรายการของเราเนี่ยขั้นเทพอยู่แล้วใครๆก็ต้มไข่ได้นะครับคลุกกับแป้งทอดกรอบ แบบนี้ ถ้าอยากจะให้แป้งหนานะครับพรมน้ำลงไปนิดนึงแล้วก็คลุกซ้ำ อ่า แต่ผมไม่ได้ต้องการให้แป้งหนามากแค่นี้ก็พอแล้วก็เคาะแป้งออกให้หมด ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปทอดครับ ทอดแบบนี้นะครับจนไข่เหลือง หมดทั้งลูกแล้วเดี๋ยวเรามาผัดไส้ระเบิดกันต่อ สักครู่ครับ อ่ะพอทอดไข่เสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะครับน้ำมันแบ่งมาใช้นิดหน่อย ทำไมถึงชื่อว่าไข่ระเบิดเมื่อกี้ตอนคุณผู้ชมทอดคุณผู้ชมคงรู้แล้ว ระเบิดไหมฮะนั่นแหละครับเป็นที่มาของไข่ระเบิด หลังจากนี้ตั้งกระทะให้ร้อนผัดเบคอนให้หอมกรุ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ยอมหลุดออกจากกันแล้วที กระดกให้ดูอีกทีไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรียบร้อย ไม่ต้องใส่มันเยอะนะเพราะในเบคอนก็มีน้ำน้ำมันอยู่แล้ว มันก็เริ่มออกมาแล้ว หลังจากนั้นใส่ผัก อันนี้เป็นวิธีการหลอกให้เด็กๆทานผัก มีเบคอนหอมๆแล้วก็มีผักสีสวยๆหลายๆสี นี่ผมใส่เหล้าจีนถ้าไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรแต่เหล้าไม่มีผลนะฮะเพราะเดี๋ยวแอลกอฮอล์มันก็ระเหยออกไปอยู่ดี แต่คือผมชอบมากเป็นพิเศษว่ามันทำให้กลิ่นได้อารมณ์ของอาหารจีน น้ำมันหอยฮะ ใส่ลงไป ระวังเพราะเบคอนเค็มอยู่แล้วแต่ยี่ห้อเค็มไม่เท่ากันด้วยฉะนั้น ใส่ไปทีละน้อยก่อนซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำตาลทราย ออกเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆเผ็ดอ่อนๆ เด็กชอบมากยิ่งเด็กอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยชอบเมนูนี้มากๆหอม อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายดังพลิกฝ่ามือเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟเลยครับ เอาละครับไส้พร้อมไข่พร้อม เสิร์ฟเลยฮะรออะไรหิวแล้ว แวบ เอาเบคอนก่อนเบคอนเยอะๆ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยหลานๆผมที่บ้านนะฮะไม่ชอบทานผักเลย พอผมทำเมนูนี้ให้ทานเท่านั้น มันก็ไม่ทานผักเหมือนเดิมแต่ชอบทานเมนูนี้เป็นไงล่ะ เอาไข่ปักลงไหมฮะ นี่ หลอกเด็กฮะว่าเหมือนไข่ไดโนเสาร์ หลังจากนั้นยังไม่พอมีต้นหอมจริงๆใส่ต้นหอมนี่อร่อยนะแต่ว่าเด็กอาจจะไม่ชอบว่าโรยนิดๆหน่อยๆแล้วกัน อืมผักชี ขาดไม่ได้เลยชีวิตเนี้ยทำอาหารเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูไข่ระเบิด ง่ายใช่ไหมครับ ง่ายๆแบบนี้แต่อร่อยได้เรื่องคุณผู้ชมสามารถจะติดตามได้ที่เดียวก็คือที่เว็บไซต์ของเรานะครับรวมทั้งสูตรอาหารอย่างละเอียดด้วยที่นี่ที่เดียวที่ food travel dot ที วี สำหรับวันนี้ผมเชฟปูกับเมนูไข่ระเบิดขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครั้งหน้าพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ